อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกม Line CookieRun นะครับ ก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วง ทำภารกิจรายสัปดาห์นะครับ มาพบกับช่วงนี้ได้ทุกวันจันทร์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ในสัปดาห์นี้มีภารกิจอะไรมาให้ทำบ้างนะครับ สำหรับภารกิจในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ ภารกิจที่หนึ่งนะครับ ก็คือใช้คุกกี้สาวผู้ร่าเริงวิ่งจนถึงด่านสามใน episode หนึ่งนะครับ ภารกิจที่สองนะครับ ก็คือใช้คุกกี้ Devil เก็บคะแนน ยี่สิบสอง ล้าน เฮ้ย มันจะถึงเหรอ Devil นี่มัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ Devil แต่มันก็มีโอกาสทำถึงนะ เออ เราก็ไปใช้ตัวสัตว์เลี้ยงตัว กับมากะลองก็ได้นี่หว่า แล้วก็ใส่สมบัติเพิ่มคะแนนสัตว์เลี้ยงมากะลอง เออ มันก็มีโอกาสทำถึงนะ ยี่สิบสอง ล้านนะครับ ส่วนภารกิจที่สามนะครับ ก็คือ เก็บเหรียญ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ภารกิจที่สี่ ทำคะแนนให้ได้ เก้า ล้านนะครับ และภารกิจที่ห้านะครับ ทำคะแนนให้ได้ สามสิบ ล้าน ซึ่งผมมี step เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ผมจะเคลียร์ภารกิจที่สอง สี่ แล้วก็ห้า ทีเดียว ไม่รู้ผมจะทำได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอเคลียร์ภารกิจที่หนึ่งกับสามก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ภารกิจที่หนึ่งคือ สาวผู้ร่าเริง อ่ะ เดี๋ยวเลือกสาวผู้ร่าเริงก่อน ก็คือนางเอกของเกมนี่แหละนะครับ นางเอกคู่กับผู้กล้าหาญนะครับ อ่ะ ก็ผมใช้ตัว แบตเตอรี่เลมอนนะครับ มันจะผลิต item ความเร็วแสงนะครับ cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินะครับ อ่า แล้วก็อะไรอีก สมบัติก็ ใส่ที่จริงไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะนะครับ แต่ผมมาใส่ไปแล้วกันนะครับ อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ มันวิ่งถึงด่านไหนนะ ถึงด่านสามนะครับ ก็เอา fast start ไปอย่างเดียวพอ โอ้ย เสียงดังไป ไป ที่จริงผมก็ไม่อยากจัดเต็มนะ เพราะด่านสามมันก็แค่แป๊บเดียวไงนะครับ แต่เพื่อให้มันถึงเร็วๆไงนะครับ ก็เลยต้องใส่เต็มนิดนึง อ่ะ ถึงด่านสามแล้วครับ มาต่อภารกิจต่อไปกันเลย ของรางวัลเป็น เพชรสองอันนะครับ ต่อไปภารกิจที่สามนะครับ ก็คือเก็บเหรียญให้ได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่ะ เลือกเซตคุกกี้รสกล้วยเลย แล้วก็ไปสุ่มเหรียญสองเท่านะครับ เป้าหมายของผมคือ เป้าหมายของผมคือเก็บให้ได้สองเอ้ยหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ เพราะเดี๋ยวรวมเหรียญสองเท่าอีกนะครับ อ่ะ ได้แล้ว เอ่อ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะ พอดีมีของกินมาขาย เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะมาอัดเล่นต่อนะครับ อ่ะ มาต่อกันเลยนะครับ พอดีเมื่อกี้ซาลาเปารถผ่านมาขายนะครับ ผมก็เลยตัดคลิปไปซื้อกินตั้งหน่อยพอดีหิวนะครับ อ่ะ มาต่อกันเลยนะครับ ภารกิจต่อไปคือเก็บเหรียญนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เมื่อกี้ผมสุ่มเหรียญสองเท่าไปแล้วเนาะ เราก็ไปวิ่งใน episode สองนะครับ อ่ะ ไป เราไปวิ่งกันเลยครับ ไม่ต้องเอา booster อะไรไปเนาะ เอาแค่ เอาแค่นี้ไปแหละ อ่ะ เป้าหมายคือ หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ เพราะว่ารวมเหรียญสองเท่าก็จะเกินสองหมื่นเหรียญนะครับ เอ้ย ยังไงก็เกินหมื่นเก้าอยู่แล้ว รวมเหรียญสองเท่าอ่ะนะครับ อ่ะ ถึงหนึ่งหมื่นเหรียญละ รวมเป็น อ่ะ เกินอยู่แล้วครับ อ่ะ ภารกิจต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปที่เหลือนะครับ ผมจะเคลียร์สามภารกิจแล้ว ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่า แต่ผมว่ายังไงก็ต้องทำได้อะ เพราะว่าที่ผ่านมาที่เคยเอาคุกกี้ตัวที่ไม่ค่อยเก่งอะ เอามาวิ่งทำคะแนนก็ยังวิ่งทำถึงนะ เกินยี่สิบล้านอะนะครับ อ่ะ เลือกเดวิลเลยนะครับ คุกกี้เดวิล อ่ะ อยู่นี่นะครับ เดวิล ยี่สิบสอง ล้าน ซึ่งผมจะลองทำให้ถึง สามสิบ ล้านนะ เพื่อจะได้เคลียร์ สาม ภารกิจทีเดียวไปเลยนะครับ อ่ะ ผมจะใช้เซต จับคู่กับสัตว์เลี้ยงมากะลองแล้วกันนะครับ ก็คือเหมือนผมจะเลยนะ เอ้า อยู่ไหนวะ ผมตาถั่วจริงๆเลยหาไม่ค่อยจะเจอ เอา เอา ไปกันใหญ่ละ ทำไมผมตาถั่วจริงๆเลยเนี่ย อ่ะ เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย โอ้โห หาไม่เจอ ขออภัยด้วยครับ อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น นี่ครับ แปลงบัตรออนนะครับ เพิ่มคะแนนเยลลี่สัตว์เลี้ยงมากะลองนะครับ หนึ่งพัน คะแนน แล้วก็ฟื้นคืนชีพให้อีกนะครับ เอา episode สองนี่แหละครับ ผมว่าน่าจะทำคะแนนดีกว่านะ นะครับ แล้วก็แน่ แล้วก็เพื่ออึด เพื่อการอึดนะครับ สุ่มพลังงานช้าลงนะครับ มันจะได้วิ่งนานๆนะครับ อ่ะ ขอเวลาสุ่มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวถ้าใช้เวลาสุ่มนาน เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับ เดี๋ยวลองสุ่มไปเรื่อยๆก่อน อ่ะ สุ่มไม่ได้ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ อ่ะ สุ่มได้แล้วนะครับ พลังงานช้าลง แล้วก็ booster ก็ที่จริงใช้ไปเลยก็ได้นะ นะครับ ผัดสองไม่ต้องเอาไปเนาะ เพราะว่าถ้าผมใช้ผัดสองอ่ะ ภารกิจที่สองเนี่ย อาจจะไม่สำเร็จ แล้วสี่กับห้าเนี่ยผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำให้ได้สามสิบล้านภายในหนึ่งผัดไปเลยนะครับ อ่ะ ไปลุยเลยครับ เป้าหมายคือสามสิบล้านนะครับ ที่จริง เอ้า เกมเด้งอย่างเงี้ย ช่วงนี้เกมเด้งบ่อยมากนะ ใครถ้าใครที่ได้ติดตาม live stream เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โอ้โห เด้งบ่อยมาก แต่อาการเด้งอ่ะ มันจะไม่เด้งเหมือนในโทรศัพท์นะ ในโทรศัพท์มันเด้งมั่งไม่ไม่เด้งบ้างอ่ะนะครับ แต่ในที่ผมเล่นในในคอมมันนั้นอ่ะ โอ้โห เด้งบ่อยมาก จนผมต้องลบแล้วโหลดใหม่อ่ะ ลบแล้วโหลดใหม่ปุ๊บก็หายนะครับ ลบแล้วโหลดใหม่มันก็ช่วยได้ครับ เพราะว่าเพราะมันช่วยได้ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่พอเล่นไปสักพักอาจจะกลับมาเด้งอีกก็ได้อะนะครับ เพราะว่าเหมือนทางทางไลน์เขาไม่แก้ไขตรงจุดเนี้ย คือแบบเกมมันเด้งบ่อยอะนะครับ ถึงเครื่องจะแรงแต่ก็มันก็เด้งอยู่ดีนะนะครับ คือมันไม่ได้เป็นที่เครื่องครับ มันเป็นที่ตัวเกมอะประมาณนี้เนาะ มา เดี๋ยวแป๊บนึงดิ อ่ะ ผมไม่กล้ากระโดดตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวชน มาดูกันนะครับว่าจะถึง สามสิบ ล้านไหม เป้าหมายของผมคือ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ รวมโบนัสก็น่าจะเกิน สามสิบ ล้านนะนะครับ ตอนนี้ สี่ล้านสามนะครับ น่าจะมีโอกาสถึงอยู่นะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ชนอะไรนะ นะครับ หืม พลาดพูดาวไปเมื่อกี้ อ่า ได้ขึ้น bonus time นะครับ bonus time นี่คะแนนจะเยอะนะ ต้องพยายามเก็บเยลลี่ให้ได้เยอะๆนะครับ อ่า Special Force มานะครับ เลือดก็ตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่งหลอดแล้วนะ เลือดมันลดเร็วอยู่แล้วครับ ตอนนี้สิบสองล้านนะครับ เดี๋ยวมีฟื้นคืนชีพอีกครับ ไม่ต้องห่วง
อ่ะสิบหกล้านแล้วครับ ผมว่ามีโอกาสทำถึงอยู่แล้วครับ ผมจะวิ่งให้ได้สักยี่สิบสี่ล้านนะครับ แล้วก็กดออกเลยเนาะ เดี๋ยวรวมโบนัสก็เกินสามสิบล้านอยู่แล้วครับ ยี่สิบล้านแล้วครับ อ่า ได้ขึ้นโบนัสหมีนะครับ โบนัสหมีนี่คะแนนจะเยอะมากเลยครับ โอ้ยี่สิบสองล้านแล้วครับ ขาดอีกสองล้านนะครับ อ่ะยี่สิบสี่ล้านแล้วครับ อ่ะผมก็ทำครบแล้วนะครับ ทั้งหมดกี่ภารกิจนะ ทั้งหมดห้าภารกิจนะครับ ผมทำห้าภารกิจต่อสัปดาห์นะครับ ที่เหลือก็ผมก็ไปเคลียร์วันอื่นนะครับ ตามเหมือนเดิมนะครับ อ่ะวันนี้ก็ไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับช่วงทำภารกิจรายสัปดาห์นะครับ ก็ทำครบไปแล้วเนาะสำหรับห้าภารกิจก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำแล้วกันเนาะรับของรางวัลนะครับ อ่ะก็ไว้เท่านี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อ่ะไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ